น่ะ
อืม
แล้วประเด็นคือแบบ ปั่นไวมากอะ
ใช่เราผัดกันไวเกินพี่เราเอากล่องออกดีป่าวะ
เฮ้ยไม่ต้องรอโอ้โห
พี่ดิวจริงๆเราควรจะเล่นกันอย่างนี้เว้ยแบบว่าเปิดเกมมาปุ๊บเราซ่อนกันเลยอะแล้วแบบว่าใครโดนตีล้มคนแรกปุ๊บแล้วค่อยไปปั่นไฟอะไรเงี้ย
อ่าลาก
อย่างนี้ไหม
มันจะ
ไปหาเพื่อนจังหวะนี้
มัน
เราจะได้เห็นคนไปซุกอยู่มุมแมป
อย่างนี้ไหมพี่ดิว
โอ้ย
ไม่หรอกฉันซุกอยู่ในตู้ สวยเลย
ซุกอยู่ในตู้
โอ้ยจริงจริงๆอ่ะโอ้ยถ้ายิ่งเจอลินนะแล้วทุกคนเอากัดฟันไปอ่ะ
อย่างฮะ
อืม
พี่ดิวเรามาตกลงกันก่อนเราจะเล่นกันยังไงนะ
มันก็ต้องเนียนปั่นไฟด้วยแหละแหม ใครไม่เนียนก็แพ้ไป
โอเค
เดี๋ยวนะ
แต่ถ้าเกิดว่าแบบเขาแบบว่าคือเขาไม่เนียนแต่เขาจุกเก่งอย่างนี้เขาก็รอดดิพี่
อ่าน
<laughs> แบบเมื่อกี้ผมไม่เนียนแต่ผมจุกได้ผมก็รอด
โอ้โหเมื่อกี้พี่ก็ไม่
เดี๋ยวเมื่อกี้ใครรอคนสุดท้ายอ๋อพี่ดิวพี่ดิวไม่มีจูแล้ว
ได้จุ้งเลยอะ อะไร
ฮะ
พี่มีเหมือนเดิมแหละของพี่ไม่หาย
อะไรวะ
อะไรวะคือแกเป็นอะไรกับเรื่องนี้มากไหมวะ
นั่นน่ะดิ
คนอยากมีจู่อย่างเงี้ย
ไม่ฉันไม่ได้อยาก
ใช่เขาว่าผู้หญิงหลายๆคนมักจะอยาก
เออ
อยากมีจู่
ไม่
เฮ้ยเอา
ฉันแค่ไม่อยากมีเบนเท่านั้นพอจู่ไม่ต้อง
ทำไมเป็นเมนต้องเกี้ยวกัน
มันปวดท้องแล้วมันก็อารมณ์เสียไงครับ
พี่ก็ลองเป็นดิ
มันหงุดหงิด
น่าจะประมาณนั้น
เออ
มันทำอะไรไม่สะดวก
พอมัน เหมือนแบบพอมันรู้สึกแบบเจ็บหรืออะไรสักอย่างมันก็จะรู้สึกอารมณ์เสียไปเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ผมไม่เคยเป็นนะผมแค่เดา
พี่ว่าแล้วเวลาพี่ปวดขี้พี่หงุดหงิดมาก
อ๋อ <laughs> อารมณ์เดียวกันแหละเออ
ก็น่าจะใกล้ๆกันแหละ
แล้วผู้หญิงเวลาเป็นเมนจะแยกปวดขี้กับปวดเมนไม่ออกจริง
เออแต่แปลกนะเว้ยปวดขี้มันเป็นโรคอะไรที่แบบรักษาทางใดก็ไม่หายกินยาแก้ปวดก็ไม่หายกินยาพาราก็ไม่หาย
นะ
โอ้พี่ดิวผม
กินไปทำไมก่อนครับ
จบแล้วพี่ดิวผมกำลังจะเล่นมุกไอ้นี่เลยกินยาพาราตอนปวดขี้อะ จบแล้วโอ้โหพี่ดิวเล่นไปแล้วอะ
เคยเห็นเกาะแพดเก่าๆดูเขาบอกว่า2 นาทีเสร็จอะไม่รู้ช่องไหนพี่ไม่รู้
ๆทำไมต้องไม่เกิดกับใครเลยอ่ะ
อืม
อยู่ตรงเนินนะ
ผมไม่ชอบแบบนี้เลยอะ
มาละ Ready Fight
โอเคเข้าตู้เลยไม่ปั่นแล้วเครื่อง
บาย
สรุป
เฮ้ยไม่ได้ดิไม่ได้ดิ
บาย
มันต้องเรียนปั่นไฟด้วยมันต้องเราต้องออกด้วยดิ
เออ challenge เรา
เออ
หนูกำลังหาเครื่องแต่หนูหาเครื่อง
ใครดำดำเดินมาว่าตกใจหมด
เดี๋ยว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 
ไม่เจอ
ตัวอะไรวะ
สรุปเดเลทหรือเปล่า
นี่ไง
เฮ้ย
แมวมองว่ะมีแมวมอง มีแมวมอง
โอ้ยเหี้ยตกใจใครเนี่ยนั่งอยู่
นะ
พี่บอกแล้วเดเลด
อืม
มันอยู่ทาง
จริงครับพี่ดิว
จริงจริงจริง
เอ้า ไม่นะ
นี่ในที่สุดหนูก็เจอเครื่องสักที
เฮ้ยมันมาแล้ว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 
เห็นหนูเห็นแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
โบเรียบร้อยคนแรกไปแล้ว
ดูโดนคนแรก
เห็นเปล่าบอกแล้วว่า sense พี่มัน
ไปไม่มีจุ๋มอยู่แล้ว
เฮ้ยพี่ดิวรู้ได้ไงแหม
บอก sense พี่มันบอก
เขาแฮ กเขาแฮก
เออพี่ดิวแฮกมาเนี่ย พี่ดิวสารภาพมันดีกว่า
ไม่เฮ้ยทันแล้วทันไม่ทันแล้วโอ้โห
โอ้โห ด้วยเกียรติของแรงหนึ่งเลย
โอ้ยไม่มีที่จก เอ้ยแม่ง
โอ้
เอาอ่ะเรียบร้อยว่ะคนนอนคนแรกอ่ะ
จะล้มไม้ล้มไม่ทัน
นั่นแหละคนแรกคนแรกอย่างเร็วเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเนี่ยแหละไอคนไม่มีจูมันอย่างเงี้ยแหละ
ฉันผิดอะไร
แต่มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะมันก็ไม่มีอยู่แล้ว
อะไรวะเอานั่นจะไปเจอมาให้ได้เจอ
เชื่อดิถ้ามีจูว่าจูเก่งเลยเพราะมันมีมันจอจานเหมือนกัน
ทำไมพี่คือมันจะมีสมดุลเหรอหรือว่าอะไรแบบสมดุลแบบ balance เงี้ยเหรอ
เออ สมดุลเลยมันมีสมดุล
สมดุล
สวยเลย
มัน <laughs> โอ้ยเกลียดครับ
เฮ้ยยืนเฝ้าฮัลโหลยืนเฝ้า
ไปแล้ว ไม่
ฮัลโหลแล้วช่วยไง
เขายืนเฝ้าเว้ย
อ๋อเฝ้าโอเค
เป้าเหรอ
เขายืนเฝ้า
ไปเขาไปแล้วเขาไปแล้วอย่าเลยอย่าใส่ไฟดิเดี๋ยวไม่มีคนช่วย
แป๊บหนึ่งหนูขอปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อน
มันเฝ้าอ่ะมันเฝ้าอ่ะปั่นไฟออกเลย
โอเคปั่นไฟอ๋อใช่เหรอ
ไป
ช่วย
ขอบคุณ
ไปไป
แล้ว
ค่ะ
ไปเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
อะไรใครปั่น
อ่ะพี่ดิวผมลากมา
อ่ะเสร็จแล้วอีกเครื่อง
สวยเลยสวยเลยลากไปหาเพื่อนแม่ง สวัสดีไม่เจอนานกูอีกแล้วเหรอกูอีกแล้วเหรอ
ใจร้ายว่ะ
มันมีคนอื่นให้เล่นบ้างเหรอ
เอ้า
ไม่สนใจเลยว่ะ
โอ้โหแล้วนี่มัน
ไม้ไงไม้อ่ะทำไมไม่วิ่งเข้ามาให้ไม้อยู่ขวา
ไหนวะ อ๋อมีไม้อยู่ตรงนั้นใช่นะ เป็นไรเหรอทำไมถึงเอาแต่เราล่ะเราน่ารักใช่ไหม
เอาริวไปเก็บดิ
What the fuck มันเฝ้าอีกแล้วอ่ะ
เป็นอะไรเนี่ยไอ้พวกผีเฝ้าปั่นออกเลยดีไหม
เออ เราปั่นออกมาดีไหมพี่
เออ ใจร้ายจังวะ
ออยไปปฏิบัติการ
มันเฝ้ามันเฝ้า
ปฏิบัติการกู้โลก
เฝ้าหนีมาป่ะเฝ้าหนีมา
หนูจะไม่ยุ่งกับเรื่องนี้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยดึงเลยดึงเลย
ไปดีกว่า
เดี๋ยวผมไม่ควรพูด
ดึงเลยดึงเลย
บ๊ายบาย
อย่าวิ่งไปหาเขาซี่คนอะไรมาชอบวิ่งไปหา
อ้าว
killer
มันไม่มันตาม
วิ่งวิ่งบล็อกไว้วิ่งบล็อกไว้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 
ผมบล็อกอยู่ผมบล็อกอยู่
โอเค
มันตามเร็วมาอ้าวชิ
เอาริวไปเก็บได้ไหม
ไปกูก่อนแล้วค่อยเจ็บ
เดี๋ยวหาย เขาหายไปไหนวะ
อ๋ออยู่กับผมน่ะ
อยู่นี่
<laughs> บล็อกสองคนเลยเฮ้ยมันไปแล้วเรียบร้อยเจอกันเรียบร้อยเจอกัน
โวยวายว่ะโวยวาย
คือ ไม่เข้าใจว่ามีคนบังให้แต่วิ่งทางตรงเนี่ย ไม่วิ่งเข้าไม้ล่ะ
เออ อ๋อมีเทคนิคนี้ด้วยใช่ไหม
ติด
อะไรวะ
เกิดอะไรขึ้น
ผมไปย่อบล็อกเขาเขาเดินไม่ได้
เฮ้ยบล็อกได้อีกปะบล็อกได้อีกปะ
ไม่ได้เลยพี่ผมบล็อกได้แค่นั้น
ไปหาแล้วจ้าสวยเลย
ไอดีจ้าเหลือเครื่องเดียวนะเครื่องนี้เสร็จแล้ว
จัดเลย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 
แหม
ทำไมฉันน่ารักน่าดึงดูดขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่หาที่จูก่อน เดี๋ยวพี่หาที่จูก่อนเดี๋ยวพี่เล่นให้ก็ได้
แล้วเครื่องสุดท้ายไหนดีอะผมหาเครื่องสุดท้ายไม่เจอ
คือสุดท้ายอยู่ฝั่งไหนตรงโดนแขวนอ่ะ
ใช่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 
โอ้
อ้าวเจอ
แต่เมื่อกี้มันอยู่แถวนี้มันไปยังวะโอเคโอเค ผมปั่นเลย
อะไรของเขาวะ
อะไรวะไม่มีจูคืออะไร
เอ้ยเขาไม่เอาว่าเขาไม่เอาคนมีจู
ก็ถูกแล้วปะ
เขาไม่เอาคนมีจู เขาไม่เอาคนมีจู
ก็ถูกแล้วไปริวครับ
เขาไม่เอาคนมีจู เหี้ยคลิปกูจะเหลือไม่ได้ถ้าตัดไปเนี่ย
น่าจะโอ้หวัดดีจ้าเลด
เฮ้ย
เอาแล้วหรือไม่มีจูเนี่ยเลยคนเรา
เขาเอาคนแรกคนเดียวไม่ใช่หรือไงล่ะ
จริง
เดี๋ยวเสียงเพลงมันขึ้นมาอยู่ตรงไหนวะเอ้าอยู่ข้างหลัง
เออสวย
เขาไม่เอาพี่อ่ะ โอ้เซนส์มันบอกไง
แต่เขากลัวจูแน่เลย
ฮะ
เออ
ดู
บ้านเล็กบ้านเล็กปั่นไปแล้วใช่ไหม
อ่า
ยังไปสิอย่าปั่นเลยปั่นเลย
พี่จ๋าช่วยหนูหน่อย
นี่ไงไล่ออยแล้วเนี่ย
พี่
ไปเลย
โอ้หวัดดี หวัดดีจ้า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 
มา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 พี่หิวให้จะไปไหน
โอ้
โอ้ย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 เฮ้ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ย
ทำมา เสียงโอ้หวัดดี ก็ว่าอยู่ทำไมเสียงมันใกล้
อะไรกันเนี่ย
พับไม้ได้นะพับไม้
อะไรวะ
อ้าวชิบหายแล้วชิบ
เลยก็ได้
ไปแล้วไป
หายแล้ว
ปั่นไปหาที่ปั่นไฟดีกว่าเพราะว่ายังไงหนูก็มีอะดรีนาลีน
อ๋อเรื่องโถด้วยยังไงหนูต้องมีจู
พี่บอกให้แล้วนะ
แต่ต้องเรื่อง
เอ้ย เอ้ยหลบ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 
ชิบหายแล้วพี่ดิว
เอาแล้วจะเจอคนมันไม่ได้
อะไรของมันวะ
คนที่สองไม่เกี่ยว
นี่ไงปั่นไฟ
เฮ้ยโอ้โหไฮไลท์มาแล้วจังหวะเนี้ย
วิ่งลายเดียวกันอีก มาแล้วโอ้วิ่งลายเดียวกันอีก
ไม่แคร์หนูจะปั่นไฟ
อ๋อสักคนนึงเลือกมา
มาแล้ววิ่งลายเดียวกันอีกมาดูกันเขาจะเลือกใครโอเคเขาเลือกพี่ดิว
หนูจะปั่นไฟหนูไม่สนใจเรื่องนี้หรอกนะ
อ้าวเขาไม่ได้
เอ้ยโอ้โห combo โคตรสวย
เอาแล้วนะ
หนูเลือกเครื่องปั่นไฟขอบคุณครับ
เครื่องเมื่อกี้อยู่ไหนวะไปหาเครื่องเมื่อกี้ก่อนพี่ดูจูไทยแล้วโอ้ยติด
จะเสร็จแล้วครับ
อาจจะเสร็จแล้วใช่ไหมโอเค
70 75แล้ว75แล้ว
โอเคเดี๋ยวไปรอทาง
ใช่
ประตูเลย
โอ้โห
แหว
แล้วช่วยพี่เขายังไงดีอะ
จบแล้ว
ไม่เป็นไรเขานอนอ่อยอยู่
อะไรอะไรทำเป็นมองถ้ามีก๊อกสองเดี๋ยวเจอกันในน้อง
ให้ติดเลยไหมหรือจะให้เก็บไว้ก่อนครับ
ติดติดไปเลยติดไปเลยแล้วเจอโนวัน
ไม่นะ
อ่า
สวยเลย
รอไปช่วยอ่ะ
เนี่ย เขาเดินไปทางใครวะ
อย่าบอกว่าทางผมนะ
ใช่
อ๋อ คีป
ออยฮิวให้เสร็จแล้วค่อยมาก็ได้ เขามากลับมาเขากลับมาเขากลับมาย่องมาย่องมาย่องมาอยู่หน้าออยเลยนะ
รอพี่ออยช่วยแล้วผมไปดึง
อ่ะจริงป่ะ
เอ้ยไม่ใช่ดึงรอพี่ออยช่วย
วิ่งล่อได้นะน่ะวิ่งล่อได้นะน่ะ วิ่งล่อได้ตรงคนเจ็บอ่ะใครวะ
อยู่ไหน
มันเห็นออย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 
ผมยังไม่เห็นตัวมันเลย โอเค
วิ่งมาวิ่งอ้อมมาวิ่งอ้อมมาเลยวิ่งอ้อมมาวิ่งอ้อมมา
โอเคพี่ออยวิ่งอ่ะ
เฮ้ย เอ้าอะไรวะ
อ๋อวิ่งกลับมาอีก
ไม่ไม่ไม่มันไม่เห็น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 
อยู่นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเลยมาเลย
ไอพี่หลุย สุดตีนเลย
มาเดี๋ยวพี่
แล้วก็แย่ ไม่
เอา
ผมไม่ต้องฮิวผมมีอะดรีนาลีน
แล้วพี่ล่ะ
เฮ้ยเอาพี่จริงด้วย
กลับมานะกลับมานะกลับ
กลับมาแล้ว
มามึงมากับกูอีกรอบมา
หนูได้ไง
มันเห็นผมแล้ว ติดเครื่องไม่ทันด้วยตอนเนี้ย
เฮ้ยเต็มแล้ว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 ไวมากไวมากเต็มแล้ว
เฮ้ยแน่จริงมึงวินบล็อกมาเด้
พี่ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม
เอา เอา เอา
ที่หมายแล้วพี่ดิว
โอ้ จบแล้ว โคตรโยนเลยออย
เต็มแล้วเต็มแล้วยังไม่เต็ม
โอ้ไม่งั้นพี่ไม่วิ่งมาหรอกนะเนี่ยมันเสียลาย จบแล้วคอนเทนต์ คอนเทนต์ที่อะไรเนี่ย มีลูกเองไหมเนี่ย
แล้วเต็มแล้วยังไม่เต็ม
มาละอย่าทำช้าไม่เอา
โอ้ย อีเด็กโกหก หลอกได้แนบเนียนมาก แล้วแต่ละคนคือไม่มีลูกเองเหรอ
ไม่มีผมไม่มี perk เลยนะ
ก็เอาไปแอบเต็มที่พี่ดูตาเนี่ย
ไม่ได้เอามา
อย่างเนียนพูดอะไรตาเนี่ย
เจ็บปวดเลยถ้ามันออกไปแล้วมันเห็นแรงกูเนี่ยนะคงหัวเราะไอ้สัส
มาเสียง
ดึงได้ดึงดึงได้ดึง
เปอร์เซ็นต์โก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 
เออ เขาใช้อึ๊บ
แต่ตายยังเกลียด
ถึงเวลาอ่อย killer
อ่อยวะ
ถึงเวลาอ่อย killer
สวยแม่งย่อหัวย่อหัวอย่างมันเลย ดูถึงผมไปเลยนะ
ไปแอบดีกว่าไม่อยู่แล้ว ไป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 
นี่ยังเซ็งเลยแม่ง
ไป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  ไปไปไป
เล่นอะไรกัน
เขย่า
แม่งย่อหัวอย่างมันเลย
ไม่ปล่อยหนูไปปล่อยหนู ปล่อยหนู ปล่อยหนูไป
เออกดเป้า
ไหนเอาโดนเรียบร้อย
ดึงแล้วจะออก แต่ถึงออกไปแล้วไงแล้วก็ตาย
ออกมากันดีกว่า
ออกมาก็ตายดีดึง
โอ้โหแรงไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ปั่นไฟก็ไม่ได้เล่น
ตุยเย่
สวยพี่สวย
โอ้โห รู้ถึงไหนอายถึงนั่นแรง2โดนแรง20ฆ่าเนี่ย แล้วประเด็นคือแรง1ด้วยลดลงมาแรง1โอ้โหเจ็บปวดบัดเท้าอันเดียวไอ้เหี้ย
ไม่มีปัญหาอันเดียว
เจ็บปวดว่ะ
ไม่ต้องก็ได้ครับ
เมื่อกี้ประมาณ3 มื้อแล้วกัน
โอ้ย smurf step แบบนี้